สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับผมสำหรับ พี่ๆน้องๆมือใหม่ที่เล่นยังไม่เป็นยังไม่คล่อง แต่อยากได้เอาไปใช้งานนะครับผมบางท่านก็ไม่ได้เล่นเฟซเล่นไลน์มันก็จะยากต่อการติดต่อนะครับผม ก็ มาดูคลิปนี้หวังว่าคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผมพอเป็นแนวทางสายบินขอไปแบบรวดเร็วแล้วก็รวบรัดตัดตอนนะครับผมเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวนะครับผม ก็มาชมกันแบบคร่าวๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นลำโพงรุ่นไหนนะครับผม 35 38 48 58เป็นหลักการเดียวกันหมดเลยนะครับผม ก็มา ชมคลิปกันแบบคร่าวๆนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาสู่ โหมด จริงกันเลยนะครับ ก็ มาดูเบื้องต้นนะครับผม จะรู้ได้อย่างไรว่าแบตเต็มแบตไม่เต็มนะครับผม ตัวอย่างนะครับผมอันนี้ก็เอามาให้ชมกันแบบคร่าวๆนะครับผม ถ้าเสียบ แบตนะครับผม ไฟแดงทั้งคู่อย่างนี้นะครับผมไฟแดงทั้งคู่ ก็คือว่าแบตเตอรี่ยังไม่เต็มนะครับผมก็คือชาร์จต่อให้เต็ม ก่อนไปใช้งานจริง ชาร์จบ่อยไม่เป็นไรครับผมอย่าชาร์จแช่ข้ามวันข้ามคืนแรกๆอาจจะไม่เป็นไรแต่พอนานๆไปมีผลกระทบแน่นอนก็คือเรื่องแบตเสื่อมนะครับผมเพราะว่ามันร้อนอยู่ตลอดเวลา ถ้ามันเต็มปุ๊บไฟมันจะดับนะครับผมประมาณนี้นะครับผมไฟมันจะดับ เมื่อกี้มันสีแดงอยู่นะครับตอนนี้มันดับนะครับผมไฟด้านข้างเครื่องดับ ก็แสดงว่าแบตเตอรี่เต็มเราถอดออกได้เลยนะครับผม ถอดออกได้เลยอย่างนี้คือแบตเตอรี่เต็มถ้าเป็นรุ่นก่อนนะครับผมไฟตรงนี้มันจะเป็นสีเขียวรุ่นใหม่มันมาจะแดงทั้งคู่นะครับผม เหมือนกับตัวอย่างตัว ที่ยังไม่เต็มนะครับผมก็คือรุ่น38วัตต์นะครับผม นี่ครับผม จะเห็นอยู่เนาะ ไฟ LED ตรงนี้นะครับผม มันจะ ดับเมื่อมันเต็มนะครับผมก็เช่นกันนะครับผมสังเกตจากมุมนี้เลยนะครับผม พอเป็นแนวทางเกี่ยวกับเรื่องแบตนะครับผม มาดูอุปกรณ์ที่จะได้ไปกันบ้างนะครับผมในกล่องนะครับผม ยกตัวอย่างของพี่ สุทินนะครับผม ก็มารับชมกันเลยครับ อุปกรณ์อยู่ในกล่องนะครับผมก็มี กระเป๋าลายพรางลำโพงเมมเสียง รีโมทสายชาร์จสายสะพายถ่านแถมให้1แผง ส่วนเรื่องเสียงก็ลงให้ตามสั่งเพราะว่าแต่ละคนก็ใช้ไม่เหมือนกันนะครับผม เพราะฉะนั้นก็ เน้นเสียงที่ ท่านใช้งานแล้วก็ ได้หลายๆเสียงหลายๆไฟล์ดีกว่านะครับผม มาดูเบื้องต้นนะครับผมถ้าเป็นรุ่น 38 วัตต์นะครับผม memory จะเสียบอยู่ด้านข้างนะครับผม จิ้มกิ๊ก หนึ่งครั้งมันก็จะเด้งออกมานะครับผม ถ้าไปใหม่ๆสายบินก็จะใส่ในแผ่น memory ไปอย่างนี้ให้นะครับผมไปถึงนะครับผมหัน ตัวหนังสือนะครับผม กล้องไม่ค่อยโฟกัส หันตัวหนังสือนะครับผมเข้าหาตัวเองนะครับผมประมาณนี้แล้วก็เสียบเข้าไปในร่องนะครับผม จิ้มกิ๊กหนึ่งทีนะครับผม มันก็จะเข้าไปนะครับผมจิ้มอีกทีนึงครั้งที่สองมันก็จะเด้งออกมานะครับผม ประมาณนี้ครับผม แล้วก็มาดูหลักการใช้งานกันเบื้องต้นแบบคร่าวๆนะครับผม เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับผม แต่ถ้าเสียบ memory card เข้าไปมันจะเล่นอัตโนมัตินะครับผมอันนี้ขอยกตัวอย่างยังไม่เสียบก่อนแล้วกันบางท่านก็ได้ไปก็ บอกว่า สายบินยังไม่มีเสียงอะไรเลยมาให้เลยไม่เห็นมีก็เพราะว่าท่านยังไม่ได้เสียบ memory card นะครับผม ถ้ายังไม่มีเสียง memory card มันก็จะมีบลูทูธกับ FM ให้นะครับผมก็คือตัวอย่างนะครับผม เปิดขึ้นมาแป๊บนะครับผมตัวอย่าง ถ้าเห็นไฟกระพริบอย่างนี้นะครับผมเชื่อมต่อบลูทูธดูหนังฟังเพลงได้ที่บ้านได้สบายนะครับผม ก็ปรับเสียงปรับ Echo ปรับอะไรเอาก็แล้วแต่ความชอบนะครับผม กดอีกทีนึงนะครับผมลูกศรหมุนๆนี่นะครับผม มันก็จะเป็นโหมด FM นะครับผม เดินหน้าถอยหลังกดหยุดกดเล่นก็เหมือนกันนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้าใครมี USB ก็เสียบ USB แทน Memory Card ได้นะครับผมก็มาดู Memory Card กันเลยครับผมหันตัวหนังสือเข้าหาตัวเองจิ้มเข้าไปครับผม แล้วก็เปิด ถ้าเปิด แล้วมันจะเล่นโดยอัตโนมัตินะครับผม มันจะเล่นโดยอัตโนมัติ ส่วนรีโมทนะครับผมตอนไปผมจะปิดไปให้นะครับผม ด้านข้าง แล้วก็เขี่ยลงมาอีกทีนึงปึ๊กมันจะเปิดนะครับผมจิ้มดูมีไฟขึ้นพร้อมใช้งาน กดตรงกลางมันจะหยุดนะครับผม กดอีกทีมันจะเล่น กดอีกทีมันก็จะหยุดนะครับผมเพิ่มเสียงลดเสียงได้ปกตินะครับผมแล้วก็ปุ่มด้านล่างขวามือสุดนะครับผมกดหนึ่งครั้งมันก็ไป1กด2ครั้งมันก็ไป2นะครับผมประมาณว่า1 2 3 4 5ไล่ไปเรื่อยนะครับผมถ้ากด ตามจำนวนครั้ง ส่วนปุ่มซ้ายสุดก็จะเล่นจาก5 4 3 2 1นะครับผมไล่ย้อนกลับมานะครับผม ส่วน EQ นะครับผม เราเปิด สมมตินะครับผมเราเปิดเสียงไก่เราจะให้เสียงมันทุ้มนะครับ เสียงแหลมเราก็ปรับอยู่ตรงนี้ได้ แต่พอออกหมายจริงนะครับผมไม่แนะนำให้ใช้นะครับผม2ปุ่มนี้นะครับผมปุ่ม C แล้วก็ปุ่มลูกศรหมุน คอยแต่กดเล่นกดหยุดเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะแค่นี้นะครับผมออกหมายจริงนะครับผม ที่ไม่ให้ใช้มันมีเหตุผลนะครับผมก็ มาดูกันแบบคร่าวๆนะครับผมก็คือดู3ตัวล่างก่อนนะครับผม ผมจะกดเล่นนะครับผม กด2กด3ไล่ไปเรื่อย อันนี้ก็กดหยุด ทีนี้ก็กดเล่นอีกทีก็กด3กด2กด1มันก็จะมาเล่น ย้อนหลังมาเรื่อยนะครับผม ประมาณนี้ครับผม ทีนี้ก็มาดูในโหมด ตัว C นะครับผม ตัว C นะครับผม ถ้ามันขึ้นวันนะครับผม ถ้ามันขึ้นวันมันจะเล่นเฉพาะไฟล์ที่1ที่พี่เลือกนะครับผมบางทีพี่อาจจะเลือก number 15มันก็จะเล่นเฉพาะ number 15นะจนแบตหมดเลยนะครับผมมันจะไม่เล่นไฟล์ที่16ไฟล์ที่17มันจะไม่เล่นเลยนะครับผม ถ้าพี่กดอีกทีนึงนะครับผม มันขึ้น all นะครับผม ALL มันก็จะเล่น16 17 18 19 20ไล่ไปเรื่อยนะครับผมมันจะเล่นก็ต่อเมื่อมันหมดไฟล์เสียงที่ลงไว้บางเสียงอาจจะ1ชั่วโมง พอจบ1ชั่วโมงปุ๊บมันก็จะเล่นเสียงถัดไปทันทีเลยอย่างนี้ ไม่งงนะพี่เนาะพอเข้าใจนะครับผม ทีนี้ก็ มาดูตัวลูกศรหมุนๆนะครับผมทีนี้ ตัวลูกศรหมุนๆกดอีกทีนึง เหมือนกันเลยครับผม หลักการเดียวกันกับอยู่ตรงนี้เลย นะครับผม มันจะมีบลูทูธ มี FM แล้วก็มีอ่านเมมเสียงนะครับผม ที่ผมไม่ให้กดเพราะบางทีไก่กำลังจะเข้าไปกดลูกศรหมุนปุ๊บมันเป็นโหมด FM เนี่ยไก่ก็ตกใจหรือว่านกก็ตกใจแน่นอนนะครับผมเพราะฉะนั้น2ปุ่มนี้ นะครับผมปุ่มหมุนๆกับปุ่ม C เนี่ยไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเล่นเวลาออกภาคสนามจริงนะครับผม พอเป็นแนวทางครับผมส่วนหลักการเล่นอย่างอื่นนะครับผมหรี่เสียงลดเสียงให้พอเหมาะพอดีพองามนะครับผมกดเล่นกดหยุดเป็นจังหวะเมื่อเห็นตัวนะครับผมอย่าดังเกินนะครับผมถ้าดังเกินไป นกก็ระแวงไก่ก็ระแวงนะครับผมใช้หลักการความเป็นจริงเข้ามาช่วยนะครับผม เสียงดีเสียงเด็ด ถ้าคนเล่นไม่มีประสบการณ์ขาดประสบการณ์ก็ไม่ได้กำขาเหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็คือ แนะนำเทคนิคกันแบบเรียบง่ายนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปทำงานก่อนนะครับผมพอเป็นแนวทางสำหรับพี่ๆน้องๆมือใหม่นะครับผมก็คลิปนี้ก็จะยาวนิดนึงนะครับผมก็ หวังว่าคงมีประโยชน์นะครับผมยังไงสายบินก็ ขอขอบคุณครับ นะครับผม FC ที่ติดตามแล้วก็ กดไลค์ ให้กำลังใจนะครับผมท่านไหนไม่เข้าใจอะไรอยากให้ทำคลิปอะไรก็ คอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างเลยนะครับผม วันไหนว่างสายบินจะตอบให้แล้วก็ทำคลิปให้นะครับ ขอบคุณครับ